สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึง หนึ่ง ธันวา ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ เอ็ม โอ อาร์ พี โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า นะครับผม แล้วก็สำหรับใครถามสร้อย Rose Quartz นะฮะ ก็ติดต่อมาที่ ไลน์ เช่นเดียวกันนะ เอ็ม โอ อาร์ พี โอ เอ็น จี เก้าเก้าเก้า นะฮะ สำหรับสร้อยเนี่ยเหลือ สอง เส้นเท่านั้น สอง เส้นสุดท้ายแล้วนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวซีซั่นหน้าเนี่ยผมเลือกแล้วน่าจะเป็น Ruby นะครับผม Ruby นี่น่าจะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามในส่วนของชุมชนช่องนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตไอ้พวกตัวอย่างนะครับผมลักษณะของตัวสร้อยแล้วก็คุณสมบัติได้ในชุมชนของช่องเช่นเคยนะ โอเค <coughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับ ชาวราศีมังกร จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค ชาวราศีมังกรคุณได้ คุณได้ Page of Pentacles นะ Page of Pentacles เป็นลักษณะที่ชาวราศีมังกรจะดิวเรื่องของการเงินนะฮะ โอกาสเรื่องของการเงิน โอกาสในการเริ่มต้น อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ว่าในส่วนของโหราศาสตร์ดูน่าสนใจเรื่องของการเปลี่ยนระเบียบ โลก New World Order นะฮะ หนึ่งในนั้นในเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของการเงินนะฮะ ให้ไปดูในส่วนของการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวคุณนะ เออ ว่าตัวคุณเองควรจะลงทุนอะไรดี ทำอะไรใหม่ๆนะครับผม สำหรับใครที่อยู่ใน ตลาดหรือใครที่ลงทุนอยู่แล้วนะ สิ่งที่ผมจะพูดถึงเวลามีสำหรับโอกาสชาวราศีมังกรนี้ก็คือเรื่องของการลงทุนอันใหม่ เรื่องของการเริ่มต้นอันใหม่ เรื่องของการถอดประกอบสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว แล้วก็นำขึ้นไปสู่โอกาสใหม่ที่เข้ามานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนี่โอกาสเรื่องของการเงินน่ะเข้ามาถือเข้ามาถึงตัวคุณแล้วสำหรับชาวราศีมังกรในสัปดาห์นี้สำหรับสัปดาห์นี้ในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะ บอกแล้วนะครับ โหราศาสตร์หมอป้องใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะฮะ เราเริ่มกันที่วันจันทร์นะครับผม วันจันทร์วันที่ ยี่สิบห้า นะ วันจันทร์วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศี ตุลนะครับผม ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลนี่ลักษณะตัว คุณจะมีเสน่ห์นะ แล้วผมรู้สึกว่าตัวคุณเองจะเข้าไป จัดการเรื่องของความสัมพันธ์นะผมมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายลูกน้องเพราะอะไรครับเพราะว่าราศีตุลเป็นราศีที่เหมือนกับเขาต้องเข้าไปตัดสินเข้าไปในคนหมู่มากนะครับผมเออเป็นลักษณะที่ตัวคุณจะมีการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ใครที่เน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ฟังดีๆนะ ในส่วนของความสัมพันธ์เนี่ยวันจันทร์ถือว่าเป็นจุดที่ตัวคุณเองจะเข้าไป ข้องเกี่ยวกับเพื่อนข้องเกี่ยวกับบุคคลที่สามนะฮะมากกว่าตัว ความสัมพันธ์ของตัวคุณเพราะว่าดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องเข้าไปแก้ไขหรือไปจบปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งในวันจันทร์นะฮะถามว่าทำไม ดาวจันทร์นะครับผมในวันจันทร์เนี่ย ดาวจันทร์เกือบจะเขาเรียกอะไรดี ทับ ตัว ราหูนะฮะเอ่อโทษที ดาวเกตนะครับผม ดาวจันทร์ทับเกตนะครับผมดาวจันทร์ทับเกตนี่ดาวเกตของฝรั่งเนี่ยเขาเรียก South Node ซึ่ง South Node นี่เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะต้องขมวดปมแล้วก็จบหรือมีสถานการณ์เดินเข้าไปสิ้นสุดก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีตุลคุณเองเข้าไปเจรจาต่อรองตกลงกับคนหมู่มากคนหมู่กว้างขึ้นนะอาจจะไม่ใช่เพื่อนซีนะอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่คุณเองรู้จักแต่ว่าไม่ได้รู้จักแบบคุ้นเคยเพราะฉะนั้นผมเน้นไปในเรื่องของการงานเน้นไปในเรื่องของเอ่อการ ติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นลักษณะบุคคลที่สามเพราะฉะนั้นเหมือนคุณเองจะเข้าไปแก้ไขปัญหา ในเรื่องของความสัมพันธ์กับบุคคลที่สามนะ <coughs> คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันอังคารเป็นยังไงวันอังคารเนี่ยดาวจันทร์ฉีกออกมาจาก South Node หรือว่าดาวเกตเรียบร้อยนะ อยู่ที่สิบสี่องศาดาวจันทร์อยู่ที่สิบสี่องศายังอยู่ในราศีตุลอยู่เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยังต้องเขาเรียกอะไรดูแลปรับความเข้าใจแล้วก็แก้ไขตัวผลลัพธ์ของการเจรจาที่ทำไปเมื่อวานก็คือวันจันทร์นั่นเองนะในวันอังคารนี้ <coughs> คราวนี้ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นในวันอังคารนะก็คือดาวจันทร์น่ะเล็งไครอนไครอนอยู่ตรงนี้เวลาดาวอะไรเนี่ยเล็งกับไครอนจะเป็นลักษณะที่ จะมี เรื่องของ เอ่ออริเรื่องของคู่กรณีที่เคยมีอยู่ซึ่งผมมองว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกคุณเนี่ยจะดีลอยู่กับอรินะแต่ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกคุณเนี่ยเวลาเป็นไครอนไครอนเนี่ยมันเป็นลักษณะ เขาเรียก wound healer ก็คือการแก้ไขส่วนที่ผิดพลาดหรือว่าพูดง่ายๆว่าแก้ไข รักษาบาดแผลที่เกิดขึ้นในอดีตถามว่าไอ้การ แก้ไขหรือรักษาบาดแผลที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยผมรู้สึกว่า วันอังคารนี้เป็นโอกาสของตัวคุณที่จะ ทำความเข้าใจสิ่งที่เคยเข้าใจผิด กับคู่กรณีกับอาริหรือว่าผมมองว่าคือมันมีสุภาษิตจีนอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคือถ้าคุณสามารถเปลี่ยนศัตรูหรือเปลี่ยนอาริเนี่ยเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความคิดของเขาอ่ะให้กลายมาเป็นพวกเขาจะกลายเป็นมิตรแท้มิตรถาวรของคุณเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า วันอังคารเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีนะฮะ คุณเคยลองลองนึกดูในในคนคนหนึ่งหรือว่าใน เพื่อนร่วมงานก็ได้หรือว่าเพื่อนของคุณก็แล้วแต่ที่ เขามาจากเหมือนกับเหมือนกับ เขาเรียกอะไรขัดใจกันหรือว่าเหมือนกับหยิบเหยียบเท้ากันนะฮะเหยียบเท้ากันในวันแรกที่แบบพูดจากันไม่เข้าใจ แล้วถ้าเกิดปรับความเข้าใจได้นะเราไม่นับคนที่เป็นอริแล้วก็เป็นอริไปเลยนะคือไม่สามารถปรับความเข้าใจกับเขาได้แต่ถ้าเกิดคุณเองสามารถปรับความเข้าใจกับอริคนนั้นได้นะเขาจะกลายมาเป็นพวกคุณเขาจะกลายมาเป็น กัลยาณมิตรของคุณอืมเพราะฉะนั้นน่าสนใจในวันอังคารนะฮะ คราวนี้ในวันพุธวันพุธนี่เออถือว่ารอบนี้เนี่ยดาวจันทร์ยังอยู่ในราศีตุลเพราะฉะนั้นเป็นลักษณะที่ เหมาไปแล้วสามวันของในอาทิตย์นี้ที่ตัวคุณเองจะต้องดิวจะต้องจัดการ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในวงกว้างจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปมของคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ยังเป็นปัญหาที่ตัวคุณเองไม่ได้แก้ไขแล้วก็มองข้ามคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณไปไปในลักษณะของเจ้านายก็ได้นะลูกน้องก็ได้นะคนที่เป็นบุคคลที่สามคนที่คุณเองไม่ได้นึกถึงเขาแต่ว่าเขามีอิทธิพลกับตัวคุณจริงๆลูกน้องนี่ก็ถือว่าเป็น บุคคลที่สามในบริบทนี้เพราะว่าตัวคุณเองสั่งงานคุณเองอาจจะไม่ได้เข้าไปเขาเรียกอะไรดีติดตามคลุกวงในกับเขาเขาอาจจะมีปัญหาเขาอยากจะ ขอความช่วยเหลือเขาอาจจะไม่เขาเรียกอะไรไม่รู้สึกสะดวกใจที่เขาจะพูดกับคุณก่อนเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี่ยจันทร์อังคารพุธเนี่ยเป็นลักษณะที่รื้อไอตัวเรื่องของปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยออกมาแล้วก็มาแก้ไขกันทำให้ ดำเนินการให้สถานการณ์เนี่ยมันเดินหน้าไปนะฮะ นะแล้ววันพุธเนี่ยดาวจันทร์สถิตอยู่ยี่สิบหกองศาราศีตุลและไปแล้วนะ <laughs> วัน วันพฤหัสวันพฤหัสดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกน่าสนใจฮะสำหรับใครที่เขาเรียกอะไรดีความสัมพันธ์เนี่ย it's complicated นะฮะคือความสัมพันธ์ค่อนข้างซับซ้อนค่อนข้างยุ่งยากพูดยากมันเป็นอะไรที่พูดยาก <laughs> เออคือเวลาดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกผมรู้สึกว่าจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นความลับ hidden secrets อ่าเป็นเรื่องของการ เขาเรียกอะไรดีไม่สามารถเปิดเผยนะหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ อาจจะไม่เข้าเกณฑ์หรือไม่ถูกกฎกับสังคมหรือว่าบริบทของเอ่อสถานการณ์ของตัวคุณที่มีอยู่นะฮะเอาตั้งแต่หมอคะพูดตรงๆเลยนะดาวดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกิ๊กเรื่องของคนที่มีความสัมพันธ์ที่แบบลับๆคนที่มีความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้เปิดเผยไม่ได้ เป็นตัวตนนะฮะไม่มีสถานะนะครับผมเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกเรื่องเหล่านี้จะเข้ามาหาคุณจะมี เขา <coughs> เรียกอะไรจะมีสถานการณ์ให้ตัวคุณเองเข้าไปข้องเกี่ยวข้องเจอนะครับผมหมอคะหนูโสดแล้วหนูโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวหนูไม่สนใจอะไรเลยโอเคได้เวลาดาวจันทร์เนี่ยออมองในลักษณะเรื่องของการงานเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ ในเรื่องงานเนี่ยจะมีปัญหาแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ตัวคุณเองมองไม่เห็นนั่นเองนะเพราะว่ามันเป็นอะไรมันเป็น Scorpio ใช่ไหมเรื่อง Scorpio มันก็หมายถึงเรื่องของความลึกลับเรื่องของ secret นั่นเองเรื่องของสิ่งที่คุณเองมองไม่เห็นตั้งแต่แรกนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องงานคนที่เป็นอ่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าหนูกองความสัมพันธ์ไปว่ามันไม่โอเคเลยตอนนี้หนูโฟกัสเรื่องงานเรื่องงานเนี่ยดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกคุณเองกำลังเจอปัญหาที่มองไม่เห็นครับคุณเองกำลังเจอคนที่ระวังในเรื่องของคนที่คุณไว้ใจมอบหมาย หน้าที่การงานความรับผิดชอบให้เนี่ยจะไม่สามารถ deliver ได้ตามหรือว่าจะไม่สามารถส่งมอบงานเหล่านั้นได้ตามที่เขา commit ได้ตามที่เขาสัญญาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับในเรื่องงานระวังหลังในเรื่องของความรักก็ระวังหลังเช่นเดียวกันนะฮะ secrecy นะฮะจะมีเรื่องของความลับนะที่ซ่อนอยู่แล้วตัวคุณเองจะไปเจอมาดูซิว่ามันเล็งกับดาวอะไรไหมไม่เล็งนะ อ่ะคราวนี้เริ่มเล็งแล้วนะฮะวันศุกร์วันศุกร์ <laughs> วันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่ตัวคุณเองจะเข้าไปเจอกับอะไรครับดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกแน่นอนครับแต่ว่าเล็งเล็งอะไรครับเล็งเนปจูนนี่เนปจูนเนปจูนเล็งเนปจูนที่เท่าไหร่ครับที่ยี่สิบสี่องศาและเนปจูนเป็นลักษณะที่ retrograde ด้วยอืมอ่ะโทษทียูเรนัสเยงเล็งเยงเล็งกับยูเรนัสยูเรนัสเป็นลักษณะที่อ่า Liberian นะฮะอ่าหรือว่า unconventional unorthodox คือไม่เข้านอกออกในไม่มีตามจารีตประเพณีเพราะฉะนั้นวันศุกร์นี้เป็นวันศุกร์ปล่อยผีหรือเปล่า <laughs> ในความหมายของผมนะ <laughs> คือเป็นลักษณะที่คุณเองอาจจะเจอความสัมพันธ์มีเกณฑ์มากๆสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่มี commit นะแล้วก็เป็นแบบ one night stand ด้วยคือเป็นความสัมพันธ์ที่ ผลประโยชน์ต่างตอบแทน friends with with friends with benefits อะไรแบบทำนองนั้นนะฮะและอาจจะเป็น sugar daddy ก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่แบบ คุณเองเจอแต่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบแค่ช่วงข้ามคืนแค่ช่วงเวลาสั้นๆระมัดระวังนะฮะวันศุกร์ก็เป็นวันที่ตัวคุณเองอาจจะเขาเรียกอะไรดี <coughs> เข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในลักษณะนี้หมอคะ เรื่องงานล่ะไม่อ่านเรื่องงานในวันศุกร์บ้างเลยเหรอวันวันวันศุกร์แล้วทำงานไม่ทำงานแล้ว <laughs> วันศุกร์แล้วนะ Thank God it's Friday นะไม่ทำงานแล้วทำงานตั้งแต่วันจันทร์นะ <laughs> ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองต้องแก้ไขงานเนี่ยดันให้จบภายในสามวันแรกของสัปดาห์ก็คือจันทร์อังคารพุธนะครับเพราะว่าคุณเองมีเกณฑ์ที่จะไปคุยกับใครหลายๆคนนะเขาเรียกอะไรพฤหัสศุกร์นี้เป็นลักษณะที่ตัวคุณจะดีลอยู่กับในเรื่องของ secrecy จับผิดอริกำลังจะเข้ามาหาคุณหรือว่าแทงข้างหลังเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ไปโฟกัสไปโฟกัสในส่วนนั้น นะฮะ <coughs> ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพิจิกนะฮะต่อไป วันเสาร์วันเสาร์ดาวจันทร์ย้ายเข้าราศีธนูแล้วนะดาวจันทร์ย้ายเข้าไปราศีธนูนี่มีสองแบบเลยครับก็คือเอ่อ solitude เลยคือให้เข้าโหมดของตัวคุณเองที่ไปปฏิบัติธรรมนะเมื่อไปทำบาปในวันศุกร์เรียบร้อยแล้วก็ไปชำระบาปในวันเสาร์นะฮะหรือในวันอาทิตย์เข้าโบสถ์อะไรลักษณะแล้วแต่คุณนั่งสมาธินะดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีธนูแล้วก็ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีธนูเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์มากๆที่คุณเองจะเขาเรียกอะไรเดินทางไปในที่ที่ตัวคุณเองไม่คุ้นเคยนะครับผมผจญภัย ไปท่องเที่ยวได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอสถานการณ์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเริ่มต้นนะฮะเพราะว่าดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีธนูเช่นกันแล้วก็ดาวจันทร์วิ่งเข้าไปเจอไปทับกับดาวเพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะได้ไอเดียจะได้การเริ่มต้นนะฮะอะไรสักอย่างหนึ่งในส่วนของวันเสาร์นี้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณจะปิ๊งไอเดีย จากการเดินทางผมรู้สึกว่าใครไม่ได้ไปไหนให้คิดหรือว่าทำอะไรในส่วนนั้นเนี่ยออกจากกรอบเดิมๆนะครับผมเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยยังหมายถึงจุดเริ่มต้นหมายถึง ต้นขั้วต้นแบบต้นน้ำนะฮะเวลาดาวจันทร์เข้าไปก็คือดึงพลังงานของจากสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นต้นน้ำขึ้นมานั่นเองนะฮะ โอเควันอาทิตย์วันอาทิตย์ดาวจันทร์ ดาวจันทร์ยังสถิตอยู่ในราศีธนูแต่เดินผ่าน ดาวอาทิตย์ไปเรียบร้อยแล้วอาทิตย์ยังอยู่ในราศีธนูเช่นเดียวกันแต่เก้าองศา คราวนี้ดาวจันทร์วิ่งเข้าไปใกล้กับดาวพุธมากขึ้นเพราะฉะนั้นดาวจันทร์ใกล้ดาวพุธก็จะเป็นลักษณะที่พูดคุยเจรจาตกลงแต่ว่าผมรู้สึกว่าจะค่อนข้างที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นดาววันอาทิตย์นี้เนี่ย ตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะไปพูดคุยเจรจาตกลงเคลียร์กับคนที่รู้ใจคนที่เป็น ออยู่ในความสัมพันธ์ของคุณจริงๆนะฮะถ้าเกิดคุณมีหลายเบอร์เหลือเกินเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยให้ เลือกเบอร์ที่ <laughs> เขาเรียกอะไรเบอร์ตองไม่ใช่ <laughs> ให้เลือกเบอร์ที่สำคัญกับคุณที่สุด ในความสัมพันธ์นะฮะไม่สนใจนะว่าใครมาก่อนมาหลังบางคนนับลำดับหนึ่ง สอง สามจากมาก่อนมาหลังใช่ไหมใครที่มีความสำคัญกับใจของคุณมากที่สุดนะติดต่อเจรจาสื่อสารตรงนั้นนะฮะ โอเคอ่ะหมอคะ ในภาพรวมจะเป็นยังไงสำหรับสัปดาห์นี้อ่ะดูดาวใหญ่ดาวแรกเลยดาวใหญ่ดาวแรกก็คือดาว จูปิเตอร์ดาวพฤหัสดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ไหนดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมถุนสิบเจ็ดองศานะครับผมแล้วก็ดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนนะฮะสิบสององศาผมย้ำอีกครั้งนะมีคนชอบเถียงผมนะเออเพราะว่าขนาดผมเอาชาร์ตให้ดูข้างๆตัวผมยังมีคนเถียงว่าไม่ไม่ไม่ได้อยู่ราศีนี้เออคุณดูชาร์ตข้างๆผมสิเนี่ยชาร์ตข้างๆก็เป็นตัว reference เป็นตัวอ้างอิงอยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนคุณเองอาจจะใช้โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อื่นๆมันจะไม่ตรงกันเพราะว่าผมเคยอธิบายไปแล้วไง ว่าตัวเริ่มต้นของแต่ละราศีแตกต่างกันเนาะเออถ้าใคร ยังไม่ทราบเนี่ยเข้าไปดูในคลิปก่อนๆหน้าหรือเข้าไปดูคำอธิบายที่ผมอธิบายไว้ในชุมชนของช่องไงเออเพราะว่าในแต่ละความเชื่อในแต่ละเออเขาเรียกอะไรโหราศาสตร์นะตะวันออกตะวันตกโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนเนี่ยจุดเริ่มต้นของแต่ละราศีอาจจะแตกต่างกันนะครับผมโอเคไหมผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะคราวนี้ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ยังทำมุมอยู่ในเกณฑ์ที่ square แต่ square กันไม่มากเท่าไหร่แล้วเพราะอีกคนหนึ่งสิบเจ็ดองศาอีกคนหนึ่งสิบสององศาอยู่ในเกณฑ์ square ห้าองศาถามว่ายัง square กันอยู่ไหมก็ยัง square กันอยู่ยังมีอิทธิพลอยู่ถามในเรื่องของพายุเรื่องของลมฝนเรื่องของอะไรเนี่ยก็คงจะยังมีอยู่แต่ว่าจะคลี่คลายมากขึ้นอาจจะไม่จำเป็นในเรื่องของเรื่องของอุทกภัยอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารก็ได้นะหรือเรื่องของอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่า ดาว ดาวพฤหัสจูปิเตอร์อยู่ในราศี เมถุนซึ่งเป็นธาตุลมอ่ะเกี่ยวกับธาตุลมเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร ดาวเสาร์สถิตอยู่ในธาตุน้ำนะฮะคือราศีมีนเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของลมกับน้ำเนี่ยยังกระทำต่อกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังมีผลอยู่ถ้าใครถามว่าเออสภาพอากาศยังเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนถามเหมือนกันว่าโอ้โหในช่วงนี้ทำไมเออเขาเรียกอะไรดี ไต้ฝุ่นมันยังเข้ากันอยู่นะไต้ฝุ่นหรือว่าเออเฮอริเคนเนี่ยมันยังเข้าอยู่ก็เนี่ยผล จากโหราศาสตร์เนี่ยมันก็คือมันมีดาว จูปิเตอร์ดาวพฤหัสกับดาว Saturn ดาวเสาร์ยังทำมุมกันอยู่เพราะฉะนั้นยังมีผลกันอยู่นะครับโอเคเดินทางอะไรก็ต้องเผื่อเวลาทำประกันอะไรกันแล้วแต่นะฮะเออมีคนชอบเข้าใจผิดเหมือนกันว่าเออ อะไรเนี่ย ดูแล้วเนี่ยเราจะไปแก้ไขคนอื่นได้ไหมประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับการใช้โหราศาสตร์ของหมอปองเนี่ยย้ำนะไม่ได้ไปแก้ไขคนอื่นนะครับผมให้เราแก้ไขในตัวเราเองนะฮะเออถ้าใคร เคยเรียน Seven Habits นะฮะ of Efficient People เนี่ยเออก็คือคนที่มีประสิทธิภาพ เจ็ด นิสัยของคนที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยเขาจะมี สองคำที่เขาจะพูดกันก็คือ Circle of Concerns นะฮะหรือปัญหาที่ตัวคุณเองอ่ะไม่สามารถแก้ไขได้ และอันที่สองคือ Circle of Influence Circle of Influence ก็คือปัญหาที่ตัวคุณเองแก้ได้ เพราะฉะนั้นแทนที่ตัวคุณเองจะไปโฟกัสในการแก้ไขคนอื่น ให้คุณโฟกัสแก้ไขตัวเอง สิ่งที่คุณเองทำได้ Circle of Influence อะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีอิทธิพลแก้ไขได้ ให้คุณโฟกัสตรงนั้นนะ ยังมีคนเข้าใจผิดว่าเออดูตรงนี้แล้วจะให้เขาดีดให้เขากระเด็นไปไหน ไม่ใช่ครับ มันมันไม่ใช่ประเด็นนะ คือตัวคุณเองต้องแก้ไขหลบหลีก หรือว่าอย่างน้อยเรารู้ว่าเอ้ยมันจะมาทางนี้มาประมาณนี้เราจะได้ทำอะไรกับตัวเรา อย่างเช่นฝนตกเราล่มไปหรือเลื่อนนัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือซื้อเรือ <laughs> น้ำมันจะท่วมบ้านซื้อเรือ <laughs> หรือทำเขื่อนแล้วแต่ครับ แต่ว่าเราต้องโฟกัสในส่วนอะไรครับ เราต้องโฟกัสในส่วนของสิ่งที่เราแก้ไขได้สินะโอเคนะอ่ะโอเค และอีกดาวหนึ่งปิดท้ายแล้วกันนะครับผมในสัปดาห์นี้เนี่ยคือคงจะต้องถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์แล้วก็ตีคองตีคองตีค้องร้องป่าวแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ลงทุนนะตอนนี้นะครับผมดาวพลูโตนะฮะสถิตอยู่ในราศีมีนศูนย์องศา origin เลยนะครับจุดเริ่มต้น ถามว่าดาวพลูโตสถิตอยู่ในราศีกุมภ์หมายถึงอะไรบ้างในภาพรวม หมายถึงเรื่องของยุคการเงินใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าพลูโตมันอยู่ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปี คือจริงๆมันไล่มาตั้งแต่ ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ โดยเฉลี่ยแล้วขึ้นอยู่กับว่ามันเดินหน้าถอยหลังมากน้อยแค่ไหนในแต่ละรอบในแต่ละราศี แต่ว่าเวลาพลูโตย้ายเข้าราศีอะไรครับ ราศีกุมหมายถึง innovation หมายถึงความเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีใหม่ๆเออแล้วก็หมายถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะเออการเงิน การปกครองกฎหมาย นี่เรียกว่าเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า disruption เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะฮะในภาพรวมตรงนี้เนี่ยให้หาโอกาสที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดไปนะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ หุ้นเหรอหุ้นอะไรดี หุ้น เอ ไอ นั่นเองนะฮะหุ้น เอ ไอ ไม่ผมไม่ระบุนะว่าตัวไหน เพราะว่าในนี้มันมีรายละเอียด การลงทุนผมถือว่าเป็น personal finance หรือว่าการลงทุนของผม ซึ่งมันอาจจะไม่ work กับตัวคุณ เพราะว่าแต่ละคนก็มีเป้าหมายแตกต่างกัน แต่ถ้าตัวคุณเองเป้าหมายเหมือนกันกับผม การลงทุนในลักษณะของผมก็จะ work สำหรับคุณเช่นเดียวกัน โอเคไหมคราวนี้สิ่งที่ผมมองก็คือหุ้นในส่วนของ เอ ไอ หุ้นในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนผ่าน ระหว่างรุ่นเก่าของคุณ รุ่นเก่าๆกับรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเรื่องของการเงินนะคริปโตเคอเรนซีนะนะมีมาแน่นอนนะครับผมเรากำลังเข้าสู่รุ่นนั้นแล้วยุคนั้นแล้วนั่นเองนะคะเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ เอ ไอ Machine Learning นะครับผมเข้ามามีบทบาทได้สักพักหนึ่งแต่ว่านี่คือการเขาเรียกอะไรตีกลองร้องป่าวปุ้ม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 นะฮะระบบการเงินเก่าหมอคะมันอาจจะไม่ใช่เออมันมันรวมถึงเรื่องของเอ่อ New World Order ด้วยเรื่องของการจัดระเบียบโลกใหม่อ่าเรื่องของการเปลี่ยนนะจากสิ่งที่เราใช้กันมาอยู่อย่างเช่น เอ่อเรามีเขาเรียกอะไร ยู เอส ดอลลาร์เป็น backup เป็น World Reserve Currency หรือว่าเป็นเงินสำสำรองสกุลของโลกใช่ไหมตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนผ่านไปเป็นสิ่งอื่น มีสิ่งใหม่เข้ามา challenge แน่นอนครับผม นั่นคืออะไร BRICS นั่นเองนะอันนี้ก็ต้องดูครับว่าเอ่อ New World Order หรือคนที่เข้ามา challenge เนี่ยมีเรื่องของความสามารถมากน้อยแค่ไหน แต่น่าสนใจมากๆสำหรับ BRICS นะฮะ เพราะว่าประชากรโลกของกลุ่ม BRICS มีมากกว่า จี เจ็ด เรียบร้อยแล้ว จี ดี พี ใหญ่กว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เออ แล้วก็ ตอนนี้เวลาเวลาเขาใช้หรือเขาใช้งานหรืออะไรเนี่ย มันจะไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะดูเพราะว่าตอนนี้เราได้โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาแล้ว โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะมีผลต่อเรื่องของการมุมมองเรื่องของการถือ ยู เอส ดอลลาร์เป็น หนึ่งในสกุลเงินสำรองของโลกอยู่ นะซึ่งเดิมมีอยู่แล้วแต่ว่า BRICS เนี่ยอาจจะพิจารณาไม่ ditch ดอลลาร์แล้วนะครับผมอาจจะ อาจจะเข้าไปอยู่ในหนึ่งนั้น หรือว่าดูซิว่าการเจรจาต่อรอง แต่ว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆ ผมรู้สึกว่านี่คือ pivotal moment หรือจุดที่น่าสนใจมากๆสำหรับเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีเพราะว่าพลูโตย้ายเข้า ย้ายเข้าราศีกุมภ์ ซึ่งหมายถึง innovation หมายถึงเทคโนโลยีนั่นเองนะอ่ะวันนี้ฝากไว้เท่านี้สำหรับสัปดาห์นี้นะอ่า แล้วถ้ามีอะไรก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ไลน์ นะ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะสำหรับปรึกษาส่วนตัวสำหรับสอบถามเรื่องของตัวสร้อยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆไลค์นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์นะฮะไปเพื่อนๆด้วยละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะ วันนี้โชคดีเทวารักษ์